อ่ะรอรุ่น ข่อยให้พ่อใหญ่ไปเก็บผักอีตู่มาให้ข่อยรอเบิ่งว่าเราสิได้บ่ <laughs> เบิ่งเราสิรู้เราสิได้บ่ถ้าเบิ่ง ข่อยสิกินแกงข่อยสิแกงขี้เหล็กจ้ะข่อยก็เลยบอกทำไปเก็บให้ฉันได้บ่ที่รักว่าซั่น ว่าโอ้ไปได้โอ้ได้เว้ยรู้จักหมองเว้ย เออได้ <laughs> Yes that one take more ใส่ บ่เป็นใส่ดอกหวานบ่แม่นเอิ้นใส่ว่าหวานให้ไปเก็บผักอีตู่มาให้ฉันแหน่ได้บ่ เราอยากย่างพร้อมนั่นล่ะ โอเค
That okay?
Take more more เก็บผักให้เมีย โอเค that's good enough อ่ะเพิ่นติดลมเอาอีก โอ้ติดลมเอาอีก เพิ่น บอกว่าเอาอีกเพิ่นเพิ่นตัดแล้วเพิ่นเพิ่น มาแล้ว ไปแล้ว เพื่อนๆฝนตกมาเพราะเงี้ยๆนี่ล่ะ ตกเพราะเหี่ยวมดนี่ล่ะ บ่ฮู้เมียหยังจักหน่อยไปแล้วไปอาลาดฝน เอาน้ำเอาตอนหยังบ่ได้จักอย่าง ข่อยแกงขี้เหล็กข่อยสิแกงขี้เหล็กคืออยาก อันไปเอามาว่าสิเอาไปตากแดดตากแดดไว้เอาไปเพื่อเพื่อไว้เอาไปไว้หาได้ไปพุ่นจะไปไว้กินพุ่นสนอกว่าต้มไว้เลยจ้ะนี่ต้มไว้หน่อยนึงสิแกงแกงใส่หมูสามชั้น แกงใส่หมูสามชั้นมาแล้วผักอีตูมาแล้ว <laughs> Thank you very much my darling
You're welcome.
โอเค รอเบิ่งตอนต่อไป